สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ คลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook นะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะ ทั้ง 3 ลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ เกี่ยวกับเรื่องของการคาดการณ์ 11 ตัวจริง แล้วก็การยืนยันทัพนักเตะของแมนยูนะครับ สำหรับคืนนี้ครับแมนยูมีโปรแกรมพบกับ chelsea นะ ตรงกับวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคมนะครับ หรือว่าคืนนี้แหละ 5 ทุ่มครึ่งนะครับนะตามเวลาประเทศไทยนะฮะแมนยูเป็นทีมเยือนนะครับ ส่วน chelsea เนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะ ก็อย่าพลาดชมนะครับ ส่วนเรื่องของทัพนักเตะที่มีการคอนเฟิร์มนะครับ ที่ทางสโมสรเนี่ยมีการคอนเฟิร์มออกมาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมี ดาวิดเดเคอานะครับ มีมาตินดูบัฟสกาทอมฮีตันนะครับ แนวรับเนี่ย MEN เนี่ยยืนยันมาว่ามีดัลโล วาราน มาติเนส ลินเดเลิฟ มาลาเซีย แล้วก็ลุคชอนะครับ มิดฟิลด์นะครับก็มีบรูโน่ มีเฟร็ด มีคาเซมิโร่ เอริกเซน แม็กโทมิเนซีดานอิกบาลนะครับ แนวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยอันโตนี่เจดอนซานโชนะครับแรดฟอร์ดกานาโช แล้วก็ฟากุนโด เปเยสตี้นะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ ส่วนเรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงเนี่ยน่าจะ คาดการณ์กันได้แบบไม่ยากอะไรนะฮะ เพราะว่าเรื่องของทัพนักเตะเนี่ยก็ เชื่อกันได้ว่ายังคงสภาพชุดผู้เล่นชุดเดิมนะครับ จากเกมก่อนเนาะ เรื่องของแนวรับเนี่ยชุดนี้อยู่แล้วนะครับผู้รักษาประตูก็ชุดนี้อยู่แล้วนะฮะแดนกลางเนี่ยยังเกิดข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าเรามีเฟร็ด ที่ทำผลงานได้ดีจากเกมก่อนนะฮะแล้วก็มีเอริกเซนที่พร้อมใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมารอดูกันว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะมีการเลือกแบบไหน แต่ว่า คาเซเมโร่บรูโน่เนี่ยตัวจริงแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าตำแหน่งเฟร็ดเนี่ยจะเป็นใครเท่านั้นเองนะครับเป็นเฟร็ดหรือว่าเอริกเซนรอติดตามกันนะครับ ส่วนแนวรุกก็น่าจะเป็นชุดนี้ที่ดูที่จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามาร์ซิยาลไม่พร้อมนะครับ โรนัลโดโดนตัดรายชื่อออกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็นี่คือชุดที่ดีที่สุดนะครับก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ส่วนแผนที่2เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับแผนแรกเลยนะครับ หรือ อาจจะ drop ทางจาดอนซานโชฝั่งซ้ายครับ ให้โอกาสเอริกเซนซึ่งเอริกเซนเนี่ย เล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายได้ อาจจะไม่ใช่ริมเส้นธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเขาสามารถยืนตำแหน่งที่ใกล้เคียงได้ เป็น กลางออกซ้ายประมาณนั้นนะ อาจจะแบบหุบเข้ามาตรงกลางแล้วก็ บางช่วงของเกมเนี่ยทางออกซ้ายบ้างในบางจังหวะอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับก็สามารถเอามาปรับ หรือว่ายืดหยุ่นกันได้ในยามที่ตัวเลือกเนี่ยอาจจะมีไม่มากพอในตำแหน่งแนวรุกนะฮะ ก็มีการปรับใช้กันไปแบบนี้ก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับในมุมมองผมนะครับ ส่วนนักข่าวคนที่3นะครับก็มองว่าก็เหมือนกับคนแรกครับคือชุดผู้เล่นชุดเดิมจากเกม ที่ผ่านมาเลยนะครับที่เราพบกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร อ่ะส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่เหมือนเดิม ที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งของเฟร็ดนี่แหละจะเป็นใครนะครับจะเป็นเฟร็ดหรือว่าเอริกเซนนะก็รอติดตามกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่องของเซตตัวจริงนะครับแล้วก็ ผลการแข่งขันนะครับส่วนน้องๆคนอื่นนะครับก็คือ การอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บของทางนักเตะนะครับที่สื่ออย่าง MEN ครับสื่อท้องถิ่นเนี่ย ได้มีการอัปเดตล่าสุดนะฮะความเคลื่อนไหวที่ ยังไม่ confirm นะแต่ว่าเขามีการรวบรวมข้อมูลกันออกมา ในรายของมาร์ซิยาลเนี่ยนะครับคาดกันว่าน่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงเกมกลางสัปดาห์พบกับเชอริฟนะครับเป็นเกมศึกยูโรปาลีกนะฮะ ซึ่งทางเทนฮากได้มีการพูดก่อนเกมไปแล้วนะครับว่ามาร์ซิยาลลงซ้อมได้แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ เหมือนกับมีความพร้อม ที่จะลงเล่นในเกมพบกับ chelsea เท่านั้นเองต้องรอดูการพัฒนา ของมาร์ซิยาลอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นมีลุ้นเร็วๆนี้เรื่องของการลงสนาม ส่วนในรายของกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งรายนะที่เทนฮากมีการ confirm ว่ามีความก้าวหน้าเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับเจ้าตัวก็มีการอัพในเรื่องของความพร้อม ในสังคมออนไลน์ของเจ้าตัวนี่แหละส่วนตัวของเจ้าตัวนี่แหละนะครับ account ส่วนตัวนะซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมแล้วใกล้ที่จะพร้อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงเกมกลางสัปดาห์ก็น่าจะกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับมาร์ซิยาลนะครับ ส่วนในรายของดอนนี่ฟาเดอร์เบกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับเทนฮากเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเมื่อประมาณวันที่19นะ เทนฮากอัปเดตว่าก็ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับเพราะว่าเรื่องของดอนนี่ฟาเดอร์เบกเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักพอสมควร การคาดการณ์ยังไม่ชัดเจนว่าจะกลับมาในช่วงไหนนะครับแต่ว่าเร็วๆนี้แหละน่าจะกลับมาได้นะครับ ในรายของมันบิซาก้านะครับก็มีการพัฒนาที่ดีเช่นเดียวกันนะครับข่าวดีนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ไม่ต้องแบบฝืนใช้ดาโลทุกเกมแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอติดตามกันว่าวันบิซาก้ากลับมารอบนี้ จะมีการมัดใจ ทางเทนฮากได้หรือเปล่าแล้วก็แฟนบอลได้หรือเปล่านะครับ ส่วนหนึ่งรายเนี่ยนะครับก็ยังคาดการณ์กันไม่ได้นะครับแต่ว่าก็อยู่ในทิศทางที่ดีเหมือนกันก็คือเบรนดอนวิลเลียมนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับคือพูดง่ายๆว่าในรายของดอนนี่ วานบิซาก้าเบรนดอนวิลเลียมเนี่ยนะครับกลับมาลงซ้อมได้แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถคาดการณ์การลงสนามได้ว่าจะกลับมาลงสนามได้ตอนไหนนะครับแต่ว่าในรายของแม็กไวร์นะครับแล้วก็มาร์ซิยาลคาดว่ากลางสัปดาห์ลงสนามได้นะครับตามนี้นะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากครับก็มีการโยงมาที่เรื่องของโรนัลโดเทนฮากก็ยังยืนยันชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าโรนัลโดจะทำเรื่องราวดราม่า ก่อนจบเกมพบกับสเปอร์เนี่ยแต่ว่าเทนฮากยืนยันว่าตนเองเนี่ยยังคงต้องพึ่งโรนัลโดตลอดช่วงซีซั่นที่เหลือนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการตัดชื่อไปเทนฮากบอกว่ามันก็ มีการเกิดขึ้นแค่เกมนี้เกมเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเดินหน้ากันต่อไปนะฮะก็อย่างที่มีการแถลงกันออกไปแล้วแหละว่าโรนัลโดยังเป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วก็ผมเนี่ยต้องพึ่งพาเขา ในช่วงเกมที่เหลือหลังจากนี้นะครับเราต้องมีการเติมเต็มความทะเยอทะยานของเรานะครับแล้วก็บอกไปแล้วนะครับว่าผมเนี่ยไม่ต้องการเสียโรนัลโดไปนะครับ แล้วก็ผมต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่เทนฮากยืนยันนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องไม่ดีแต่ว่าโอเคลงโทษไปแล้วหลังจากนี้เรากลับมาร่วมงานกันใหม่นะครับมันเป็นการแก้ตัวกันเป็นการแบบปรับจูนกันไปนะครับเรื่องของอนาคตการย้ายทีมก็ว่ากันในเรื่องของตลาดซัมเมอร์หรือว่าตลาดช่วงมกราคมกันไปนะครับช่วงนี้มันยังมีโปรแกรมอยู่ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของกระแสข่าว gossip เนี่ยก็มีรายงานกันออกมาจากสื่อของสเปนนะครับ มีรายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวนะครับว่ากำลังสนใจยื่นข้อเสนอคว้าตัวชูเอาฟิลิกนะฮะแนวรุกของทางแอตมาดริดมาร่วมทีมแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดที่ มีข่าวการย้ายทีมอย่างหนักในช่วงนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะโรนัลโดมีข่าวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมีเรื่องราวดราม่ากันเกิดขึ้นเนี่ยยิ่งแต่เพิ่มระดับ ความเป็นไปได้แล้วกันที่โรนัลโดจะย้ายทีมนะครับในช่วงกลางซีซั่น ทำให้แมนยูก็วางแผนกันเอาไว้ครับว่าทางชูเอาฟิลิกเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่จะมีการยื่นข้อเสนอเบื้องต้นเนี่ยก็คือการยืมตัวกันก่อนนะครับ ยืมตัวแล้วก็อาจจะมีออปชั่นซื้อแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นะครับ ก็นี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่มีข่าวอย่างหนักตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ในฝั่งของนักเตะเนี่ยมีการอ้างอีกนะครับว่าชูเอาฟิลิกเองก็ มีความต้องการออกจากแอตมาดริดอยู่แล้วนะครับในช่วงกลางซีซั่นหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ ตรงล็อกกับสิ่งที่แมนยูต้องการพอดี นักเตะต้องการย้ายนะครับแมนยูต้องการแนวรุกรายใหม่พอดีที่เข้ามาทดแทนโรนัลโดได้นะครับก็เลยคลิกกันนะครับ ส่วนเรื่องของการเจรจาเนี่ยไม่น่าจะยากครับเนื่องจากว่าเฟลิกซ์เนี่ยมีเอเย่นก็คือจอร์จเมนเดสเนี่ยก็ทำการค้ากับแมนยูมาบ่อยครั้งนะครับแล้วก็เป็นเอเย่นคนเดียวกันกับทางโรนัลโดด้วยเพราะฉะนั้น งานของเมนเดสเนี่ยน่าจะมีการเจรจากันได้ง่ายขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเราจะเคลียร์เรื่องของโรนัลโดอย่างไรก่อนนะครับอันดับแรกพอเคลียร์เรื่องของโรนัลโดได้ชัวฟิลิกเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันตามข่าว gossip จากสื่อสเปนที่มีการเล่นกันออกมานะครับ ส่วนคู่แข่งของแมนยูเนี่ยในการคว้าตัวฟิลิกเนี่ยตอนนี้ก็ มีบาเยิร์นมีเปแอสเชนะครับแล้วก็มีบางทีมที่ในอังกฤษเนี่ยที่ให้ความสนใจด้วยนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ แฟนผีสนใจหรือเปล่าครับในตัวของชัวฟิลิกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ส่วนเรื่องของเดวิด เดเคอานะครับก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับเนื่องจากว่าสัญญามันไม่คืบหน้านะครับสัญญาระยะยาวเนี่ยมันไม่คืบหน้าทำให้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เดเคอาจะมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมที่ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีทีมใหญ่ๆในสเปนนะให้ความสนใจนะครับอย่างเช่น เรอัลเบติสนะครับเซบีย่านะที่ให้ความสนใจ ส่วนอีกหนึ่งทีมที่เป็นอดีตต้นสังกัดอย่างแอตมาดริดก็ให้ความสนใจเหมือนกันเพราะว่าทางยานโอบลักเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากทีมนะครับก็ทำให้ถ้าเกิดยานโอบลักไปแอตมาดริดก็จะดึงเดเคอากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งของแมนยูทางเทนฮากยืนยันชัดเจนเนาะว่าก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับในช่วงเริ่มต้นปีหน้าเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันแบบจริงจังนะฮะช่วงนี้ก็ดูผลงานภาพรวมไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ